สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม อ่าก็วันนี้ผมคิดว่าจะขึ้นไปหา อ่าไปไปขุด บอน เป็นไอ้นี้ครับว่านเป็นว่าน จงอางพญาจงอางครับเดี๋ยวมาติดตามกันดูนะครับเดี๋ยวจะขึ้นเขาไปตรงนู้นครับ ผมอยู่ในเขาลูกนู้นแล้วครับ อ่า วันก่อนผมขึ้นลูกนู้น ลูกนู้นไม่ไม่ลูกนู้นไม่มีอะไรครับแต่ ลูกนู้นพอหาได้มันเป็นว่านพญาจงอางเดี๋ยว ผมจะขึ้นไปเอามาสัก พอดีไปเจอไว้เมื่อวาน แล้วก็วันนี้ก็ขึ้นไปขุดมา เดี๋ยวมาปลูกหน้าบ้านครับนี่ นี่ก็มาปลูกไว้แล้วแต่เดี๋ยวมันร้อนอากาศมันร้อนครับไม่รู้มันจะเป็นไม่เป็นครับมาติดตามกันดูนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็ มาเจอกันอีกแล้วนะครับอ่ามาเจอกันอีกแล้ว วันนี้ก็ผมมีภารกิจอีกหนึ่งวัน ขึ้นเขา ขึ้นเขามา มาขุด พญาจงอาง ครับก็เมื่อวานเจอไว้หลายต้นครับก็ว่าเอาพญาจงอางเอาไปเลี้ยง เอาไว้ไปทำยา สมุนไพรครับลองมาติดตามกันดูนะครับ ก็ตอนนี้ผมกำลังลุยถึงแถว อยู่บนใกล้ภูเขาแล้วนะครับ นะครับ เดินหาเรื่อยๆ ตอนนี้อยู่บนภูเขาแล้วนะครับ นะครับ นะครับ เดินหาเรื่อยๆ นี่ต้นเยอะนะครับ ต้นนี้เยอะ ครับ กดไปดำๆไปครับ จบเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ววันนี้ พร้อม ครับ กดใบนี้ครับ เจอแล้ว มีน้ำกล้วย ครับมีน้ำกล้วย ครับ กล้วย ครับเดี๋ยว ก็ขุดต้นนี้ก่อนนะครับ โอเค ต้น ครับ โอเค ก็ลงไปไว้ที่นะครับได้มา ได้มาแล้ว เอาไปฝาก ไปฝากชาวบ้านด้วยนะครับไปฝากที่มันที่มันเขาสั่งกัน เอาไปไว้เวลา ทำยา ไว้ที่จุดเดียวนะครับ จุดนี้ผมมา สองสองรอบแล้วครับพอดีมาเจอ เอ่อเจอไว้แล้วก็วันนี้กะว่าจะมาขุด ขุดเอาไปเนี่ยครับ จะขุดเอาไปปลูกที่บ้าน เห็นยอดสวยๆครับครับมาติดตามกันดูนะครับ ว่าจะได้สักกี่ต้นครับผม มาติดตามกันดูบนกระดาษ นี่ครับ เจอแล้วหลายต้นครับตรงนี้ เจอหลายต้น อะไรนะครับ หน่อสวยๆนะครับ หน่อสวยๆ โอเคครับ โอ้ ไว้ทีเดียว ได้แล้วครับ โอ้โห เยอะมาก เยอะมากเดี๋ยวไปใส่กระสอบ โอเค ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โห นี่ครับได้ ไปปลูก ไปฝากที่มานด้วย ก็ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม เดี๋ยวมาดูว่าเราจะปลูก กันเมื่อไหร่โอโอเคเป็นวันพรุ่งนี้วันอังคารนะครับ เดี๋ยวก็ลงไปที่รถ กับขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชม เดี๋ยวดูดูดูตรงนู้นต้นหนึ่งบนบนยอดนะครับ บนยอดตรงนั้นบนบนเขาครับเผื่อมีอะไร เดี๋ยวลองขึ้นไปดู ไม่มีอะไรนะครับ โอเค ลงดีกว่า เดี๋ยวไปเอาเก็บของ เอาของสัมภาระที่มาขุดไว้วันนี้ เอาลงไปไว้ที่รถ รถจอดตรงนู้นนะครับ ครับผมขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ